วันนี้เรา มาส่งบินส่งเที่ยวครับผม นี่ครับ บรรยากาศ วันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะมาดูครับผมว่าได้กี่เที่ยวนะวันนี้เพราะว่าวันมาสาย ส่งตั๋วส่งตั๋ว วันนี้โชคดีครับฝนไม่ตก <laughs> ถ้าฝนตกนี่ก็ เดี๋ยวต้องขึ้นบนหลังคานะ เอานับให้ผมหน่อย โอ้ นี่ครับ คุณพี่แกก็คอยแจกตั๋วทั้งวันเลยครับผม นี่ ได้กี่เที่ยวเนาะวันนี้ นะครับ
ได้ยี่สิบสี่เที่ยว
ยี่สิบสี่เที่ยวโอ้โห แม่ แจ๋วแจ๋ว นี่ครับ
เซ็นชื่อให้พี่เลย
โอ้ ต้องเซ็นชื่อด้วยนะ ไหน
นี่ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยครับผมอ้าว <laughs> พรุ่งนี้ว่ากันใหม่ครับผมหน้างาน ก็ประมาณนี้เลยครับผมเลิกงานหกโมงเย็นครับ นี่สิบล้อ นี่ก็คันสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายครับนี่ อ่ะ นี่ครับแจกตัวประมาณนี้เลยครับผมนะนี่ เอา ของเรา หกล้อครับ โอ้เดี๋ยวพี่หลงมาครับผมพี่หลงลุ้นพี่หลงหน่อย เออ พี่หลงพี่หลง ว้า วิ่งมาเลยครับผม โอ้แรงแรงแรง ในบ่อนี้มีหกล้ออยู่สองคันครับผมที่วิ่งกันนะครับ คันนี้ของเจแคทครับผม นี่ ลงไปเอาอีกเที่ยวสุดท้ายนะครับผมนะ <coughs> นี่ครับ โอ้นี่นี่นี่ รถขุดคันใหม่ครับ คันใหม่ อะไรนะดูซาน แต่คันนี้นี่เห็นว่าเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว เป็นของอะไรนะ ดีวิลลอน ดีวิลลอนนะครับผมเพิ่งมาใหม่ อ่าสี่คันด้วยกันนะครับเพิ่งลงงานได้ สองวัน นะครับ สี่คัน รถขุดดูซาน อันนี้ก็พี่ๆครับผมพี่ๆคนขับนะครับ นี่
ที่นี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าเท่าที่จะไป
โอ้ โอ้ลูกพี่สวัสดีครับ
ครับ
แรงไหมคันใหม่ <laughs> พอได้นะ
แรงไม่แรงดูแต่ละคัน
แรงก็ดูแต่ละคันนี่ครับผมนี่วันที่สองครับนี่ วันก่อนหน้านี้ผมก็ถ่ายไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้งานนะครับ โอ้ นี่เลิกงานนี่ต้องล้างเลยนะ
ไม่ไอ้ตูดมันไปชนกองดินเลยต้องล้าง
โอ้โอ้ ช่วงกัน
ไม่ล้างแล้วไปขับมันเก่าเลยอ่ะ
<laughs>
รถมันแรงเนาะลูกพี่ธรรมดาเลย
โอ้นี่
รถใหม่ ลองรถใหม่เฉย
ศูนย์สามสี่คัน ดูซานนี่เพิ่งมาลง หน้างานอยู่ครับ ปกติขับคันไหนลูกพี่ แต่ก่อน
ครับไอ้สองร้อยครับ
ฮะ
ซานสองร้อยครับ
ขับดูซาน อ๋อขับดูซานมาก่อนแล้วบ่
ครับ
อ๋อ แล้วมาเจอสองสองศูนย์เอนี่เป็นยังไงต่างกันไหม
ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกันใช่ไหม อ๋อ อืม บ้านอยู่ไหนนี่
อยู่สตึก
สตึกอ๋อช่วงนี้ก็แมคโครก็จอดเนาะ
กลับอะไรอ่ะ ครับ โลกลับเลย
เอ้ยกลับเลย
นี่
กลับน้ำวะเนาะไอ้
เอาแล้วก็จอดตรงนี้ป่ะพี่
ครับตอนนี้เลยครับ
อ๋อ
งานเฝ้าครับ
ต้องนอนเฝ้าไหมนี่ โอ้แมคโครไม่ใครจะขโมยอะไรเนาะนี่ มีแต่ของใหญ่เลย
วัวมีหายครับ
เฮ้ยบุงกีหายวะ
วัวมีหาย
โอ้บุงกี
มารับจ้างล้างรถมา
โอ้โห
โอ้ เอาขับเพื่อนมารับจ้างไหม
อันนี้ อันนี้ อันนี้รับรับเอ่อแค่ขุดทอยเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็ใส่ดีใส่น้ำเลยครับ
นี่
รอรถมาเพิ่มครับ
อ๋อ
รถมาอีกแปดพันอยู่
ดำอ่ะ
มาหมดโหลหนึ่ง
นี่นะ ไอ้ไอ้ดูซานนี่จะมาอีกใช่ไหมนี่
มาอีกแปดครับ
มาอีกแปด
โหลหนึ่ง
อ๋อก็คือสั่งมาเป็นโหลเลยนะ โอ้โห
นี่มากกว่า
แต่แต่ว่ารุ่นนี้เขาว่าเป็นรุ่น รุ่นรุ่นปรับปรุงใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวใหม่ล่าสุด
ดีวิลลอนล่าสุดเลยนะครับ ในเมืองไทยก็น่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวที่แรก
น่าจะ
เปลี่ยน ชื่อใหม่แล้วดูซาน อ่าเป็นดีวิลลอนนะครับ by ดูซาน อ่ะ ปกติพี่ขับของอะไร
ตัวนี้ขับกูเบครับ
โกเบ อ๋อ มันต่างกันไหมความต่างกันไหม
อันนี้จะช้ากว่าหน่อยนึง
อ๋ออันนี้พูดตามความจริงนะ
ครับ สู้ดินแข็ง
อ๋อ
สู้
โกเบคือสู้ดินแข็งอันนี้สู้กว่า
อันนี้สู้กว่า
อ๋อ
ช้านิดนึงแต่สู้กว่า
อ๋อ ดินแข็งนี้ได้เลยนะอ่ามันก็ต่างกันเนาะ อืม เครื่องยนต์นี่
สู้
หกสูบเนาะสองร้อยเอ้ยร้อยเจ็ดสิบห้า น่าจะร้อยเจ็ดสิบห้า
เอ้ยเดินไปเอาเมื่อกี้ตักสารเลย
นะครับ
อาจจะได้แบ่งกันไป
บุงกีก็ศูนย์จุด อ่ เก้าสอง คิว นะครับ ตัวนี้มีลายแยกมาให้ด้วยนะครับทุกคน
แกบอกแล้วบ้านบ้านห้วย
นะ นี่ครับ
ตาด แกบอกว่า
สวยสวย ได้ฟังจากทีมงานแล้วก็ถือว่ารถ
เลือกกันไป
โอเคครับแรงได้แรงใช้ได้นะครับผม
มีผมอ่ะคันหนึ่งอ่ะ
แรงใช้ได้
แกไม่กล้าไล่ผมลงจากคันเก่าหรอกคันใหม่หรอก
อยู่นี่ดีแล้วไม่
เดี๋ยวจะมีมาอีกโลหนึ่งครับผมเดี๋ยวจะมีมาอีกอีกแปดคันนะครับ
ไม่ได้ที่นั่นแล้ว
อันนี้ชุดแรกนะครับชุดแรกผ่านไปนะครับอ่ะยังไงก็
เห็นไปเอียงแล้วเอาแล้วเอาแล้วไหลลงแน่นอน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม
ตัวได้แล้ว
เจอกันใหม่ครับผมวันพรุ่งนี้ครับผมบ๊ายบาย
นะมีซีเกตดิ